ทะจนแตก <laughs> ถ่ายอะไรนะถึงดึกเลยพี่ โอ้แล้วถ่ายถึงดึกแล้วผมใส่หน้ากากเนี่ยนะ โอ้โห หายใจทีนี่แบบ ทรมานทรกรรมเหลือเกิน <laughs> ดูสิเนี่ย เออ <laughs> เป็นพญานาคเลยเหรอครับ <laughs> เอ้าเป็นพญานาคไม่ได้เหรองูอะไรนะงูเก้งก้างเหรอ <laughs> งูเก้งกองงูเก้งกองเหรอ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญครับนี่เป็นไงเล่า แหม ให้ของขวัญพิเศษเราด้วยขอบคุณครับผมงูอินโนเวชั่นแมน เอ้างูอินโนเวชั่นแมนที่ไหนตอนนี้ถอดหน้ากากอยู่โอ้โหให้ relax บ้างดิ โอ้โหแบบวันๆก็จะแบบสู้ตายอย่างเดียว <laughs> โอ้โหไม่ได้เดี๋ยว FC โกรธ เดี๋ยวทานน้ำแป๊บนึง